สวัสดีครับ วันนี้นะครับครัวดาราเมนูหลักนะครับปลาดุกย่าง ตอนนี้กำลังย่างเหลืองอร่ามนะครับ เมนูปลาดุกย่าง สามารถ ย่างเสร็จแล้วสามารถเอานำปลาดุก ไปทำลาบได้นะครับลาบปลาดุก นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่บนเตานะครับเตา เตา เตาย่างไร้ควันอ่ามาดูกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยฮะ ใกล้ๆกันเลยครับผมเอาละ ใกล้ๆกันเลยอ่า มาดูหน้าตาคนย่างบ้างครับแถมแถม อืม นี่ครับคนนี้ครับมือซอย หอม หอมใหญ่นะครับ เรียกหอมแขกเปล่า หอมแขก หอมแขกนะครับไว้ทำลาบปลาดุกไว้ทำ หลายๆอย่างได้นะฮะเตรียมของไว้ก่อน นี่ครับ ปลาดุก อยู่บนเตานะฮะ ย่างกันจริงๆไม่ใช่เอาภาพ ที่ไหนมานะครับอ่าเดี๋ยวถามว่าเอ๊ะถ่ายภาพที่ไหนมาหรือเปล่า นี่ครับ ย่างกันตอนนี้เหลืองกำลังได้ที่ฮะอีกนิดหนึ่ง ครับผม อ่ามาดูกัน ใกล้ละใกล้ละนี่ฮะ อ่ามันมืดย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับ พลิกไปเรื่อยๆนะครับปลาดุก หนังเขาจะได้ไม่ ไม่หลุดนะครับถ้าเรา ถ้าเราไม่กลับ หรือ เราลืมกลับนะครับหนังก็จะติดตะแกรง อ่า ถ้าหนังติดตะแกรงหนังปลาดุกหนังปลาติดตะแกรงแล้วก็จะไม่สวยนะครับ ไม่น่ากิน นะครับ คนซื้อเขาก็ ดูแล้วไม่อยากซื้อ นะครับ ตอนนี้ก็ มาดูบนเตาก็ใกล้สุกแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเหลืองอารามนะครับอีกนิดเดียว นิดเดียวนะฮะ ดูไม่ยากนะครับปลาดุก ปลาดุกดูไม่ยากว่าสุกหรือไม่สุกนะครับดูไม่ยากอ่าอย่างเนี้ย ตอนนี้ตอนนี้เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้ว ครับผม อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว อ่า ท้องนะท้องปลาจะเหลืองนะครับ นี่ ตัวก็จะเหลือง แห้งนะฮะ ย่างให้แห้งเลย นะครับทุกตัว ต้องเหมือนกัน ไม่ต้องกรอบถึงขนาดว่าเกรียมนะฮะบอดี้เหลืองๆแห้งๆนะฮะ หัวนะครับอืม ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวละสามสิบบาทนะครับ ครัวดารานะจำหน่ายตัวละปลาดุกย่างตัวละสามสิบบาท พอไปทำเป็นลาบปลาดุกก็จะอยู่ที่ตัวละ สี่สิบบาท ราคามิตรภาพราคาย่อมเยา ยุคโควิด สิบเก้า นะครับเราต้องช่วยเหลือกัน การช่วยเหลือกันก็ อย่าไปขายให้มันแพงจนเกินไปนะครับพอ ขายได้อยู่ได้กินกันได้นะครับคนทุกวันนี้ก็มีความลำบาก ไม่ต่างกันนะครับเราต้องช่วยกันนะครับ ก็ ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับอ่า